นี่ครับ ไปที่การ fitting ลองชุดนะครับของนางเอกหน้าหวานมีฟันกระต่ายนิดๆนะครับน้องน้ำตาลพิจักขณาครับครั้งนี้มาประกบคู่กับเคนเล็กนะครับหรือว่าเคนภูภูมิเป็นครั้งแรกในละครเรื่องดาวเคียงเดือนครับ
Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone.
แค่เริ่ม fitting ละครโรแมนติกคอมเมดี้ดาวเคียงเดือนสองพระนางน้ำตาลพิจักขณาและเคนภูภูมิที่โคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรก ก็ฉายแววเคมีตรงกันแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ายบอสคาร์ไทยเทเลวิชันขอแปลงโฉมน้องน้ำตาลจากสาวเรียบร้อยในมัจจุราชสีน้ำผึ้งให้กลายเป็นสาวห้าวแก่นเซียว เพื่อรับบทดาริกาหลานสาวสัปเหร่อที่จะมาเป็นคู่ปรับกับหม่อมหลวงจันทรการหนุ่มหล่อสุดแสนจะ perfect รับบทโดยเคนภูภูมิเดี๋ยวเรื่องนี้พี่หน่องอรุโนชาได้ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องดังดาวเกี้ยวเดือนภาคพิเศษ ภาคต่อของนวนิยายดาวเกี้ยวเดือนของรอมแพง พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นดาวเคียงเดือนค่ะ
ในการทำละครเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเรามีเค้าโครงเรื่องเหมือนในบทประพันธ์นะคะแต่จะมีการปรับปรุงบ้างนิดหน่อยดัดแปลงเพื่อเพิ่มความสนุกสนานของเรื่องค่ะมีการปรับเปลี่ยนชื่อบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ได้คุยกับทางผู้ประพันธ์เรียบร้อยแล้วค่ะสงสัยดวงน้องน้ำตาลจะถูกกับคนชื่อเคนนะคะพี่เคนธีรเดชและนี่มาเจอเคนภูมิภูมิค่ะก็น่าจะเป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่ต้องฝากท่านผู้ชมนะคะเป็นคู่ที่สดใสน่ารักค่ะ
นี่เลยค่ะการแต่งตัวก็แตกต่างก็ออกแนวแบบแมนๆลุยๆมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราทำงานที่บริษัท organize อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะออกแบบแนวสาวๆติดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หล่อเนี้ยบแบบเขาอันนี้ผู้ดีมากอย่างเงี้ย
เป็นลูกคุณหนูอะไรประมาณนี้ครับคุณแม่ก็จะแบบโอนิดนึงครับ
มากเลยล่ะค่ะ
มากมากเรียกว่ามากดีกว่า
ตื่นเต้นทั้งสองเคนเลยค่ะเพราะว่านี่เขาก็ดังนะเป็นซูเปอร์สตาร์แบบโอ๊ยตาลดูตั้งแต่ดูหนังเขามาตั้งแต่แรกๆเลยอะไรเงี้ย
โอ้ย พวกเราก็เต็มที่ครับเรื่องนี้ก็อาจจะได้เห็น character ใหม่ๆของทั้งเคนและก็น้ำตาลนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ดาวเคียงเดือนยังมีนักแสดงมากฝีมือร่วมประชันบทบาทอีกคับคั่ง โดยเตรียมบวงสรวงเปิดกล้องถ่ายทำ 25 มิถุนายนนี้ค่ะ โสภิดาสุขันโท รายงาน
แต่ว่าคืนนี้ชมน้องน้ำตาลได้นะคะในมัจจุราชสีน้ำผึ้งนะคะ